กันแล้วนะคะ ในเคสต่อไปเนี่ยก็โอ้โห เคสนี้นะคะ ก็เป็นพระอาจารย์ที่เราเคารพรักของทุกๆท่านในที่นี้เลยนะคะ ซึ่งท่านเองก็ได้เจออานุภาพสวดมาจากกับตัวเองเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะ เป็นโยมพ่อของท่านเองนะคะ จู่ๆโยมพ่อท่านเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุ จู่ๆลื่นล้มนะคะ แล้วโอ้โหไม่รู้อาการหนักแค่ไหน แล้วอาการท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ข่าวว่าเนี่ยท่านก็จะมีทั้ง โยมน้องชายนะคะ แล้วก็ตัวท่านเองมาด้วยนะคะพระอาจารย์ก็อยู่ด้านหลังแล้วนะคะ เราไม่ปรบมือนะคะเรากราบนมัสการแล้วกันนะคะ กราบนมัสการค่ะ
สาธุพัฒนาทุกท่านเนี่ยนะโอ้ดี ใครมาพูดได้รู้สึกว่าก็ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า
ก็โอ้โห
ดีมากเลยนะอานุภาพสวดธรรมจักรแล้วใครอยาก
เจ้าค่ะ
ร้องเพลงเพราะๆก็ให้สวดธรรมจักรแบบ <laughs> พี่จุ่มนะ
สวดแล้วจะได้เสียงเพราะใช่ไหมคะ เนื่องสำหรับพระอาจารย์สุภริศคือมีเคสของโยมพ่อใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ปกติไม่เคย เล่าออกรายการไหน
นี่เป็นรายการแรกที่มาเล่า
<laughs> ตั้งแต่อยู่วัดก็ไม่ค่อยมาถ่ายเท่าไหร่หรอก
เจ้าค่ะยังไงบ้างเจ้าค่ะสำหรับ
ที ไม่มีก็พอดีวันที่ไปนำสวดธรรมจักร
เหตุการณ์ความเป็นมา เจ้าค่ะ
ที่เมียนมาคุณวันเพ็ญน่ะ
อ๋อก็คือไปกับโยมพี่วันเพ็ญพอดีเลย
เขาก็นิมนต์พี่ไป
เจ้าค่ะ
วันจันทร์ที่24ตอนนั้นก็
24เดือนเมษา
วันจันทร์ที่ 24เดือนเมษา ก็นำสวดธรรมจักรอยู่แต่เรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
เจ้าค่ะตอนนั้นก็เอวังเมกันไปอยู่
ก็มารู้อีกทีก็ น้องชายโทรมาหลัง4 ทุ่มแต่ว่าโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์แล้ว
งั้นเดี๋ยวเชิญน้องชายมาด้วยกันเลยไหมคะ
ปิดโทรศัพท์แล้วเรามารู้อีกทีก็อีกวันหนึ่งวันที่25วันอังคาร25 เมษาย
ค่ะ
นว่า น้องชายก็โทรมาว่าหลวงพ่ออุบัติเหตุเข้า ICU แล้วก็ล้มหัวฟาดพื้นแล้วก็เลือดไหลนองเลยก็เดี๋ยวให้
หุย
เหลียงออกมาเล่า
โอเคนะคะเดี๋ยวชื่อพี่อะไรนะคะ
สุรภพเหลียง
โอเคพี่เลี้ยงนะคะขอเสียงปรบมือให้พี่เลี้ยงด้วยค่ะ เลี้ยงปรบมือได้ <laughs> เดี๋ยวพี่เลี้ยงเล่าเหตุการณ์วันนั้น
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
ค่ะ
<laughs> ครับก็คือวันที่ 24 ครับวันจันทร์ก็ 3 ทุ่ม 2 ทุ่มครับ ก็คือ คุณพ่อล้มนะครับ ซึ่งตอนนั้น
ไปล้มที่ไหนยังไงอะคะ
ล้มที่หน้าห้องนอนครับดูทีวีอยู่
โอ
แล้วก็
้
คือตั้งแต่ 22 เมษาช่วงค่ำก็บ่นแล้วว่า
ค่ะ
เหมือนจะวิงเวียนศีรษะอาเจียนอะไรเงี้ยก็ชวนไปโรงพยาบาลก็ไม่ยอมไป
อืม ค่ะ
จนเขาบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วแล้วก็
ก็คือศีรษะฟาดพื้น
อุ่นใจแต่ว่าเขาไปล้มวันที่ 24
อ๋อ
2 ทุ่มอะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนช่วงนั้นก็ขึ้นไปอาบน้ำพอดีหน้าห้องน้ำ
อืม
แล้วก็ ปกติจะขึ้นไปเที่ยงคืน
ค่ะ
ปกติขึ้นนอนดึกขึ้นเที่ยงคืนก็มันขึ้นเร็วครับ2 ทุ่มกว่าก็ขึ้นไป กำลังจะเปลี่ยน กำลังจะอาบน้ำ <laughs> เลยเห็นพ่อกำลังทำอะไรหน้าอ่างน้ำ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ตอนถอดแว่นกันไม่รู้ก็เลยไม่รู้บอก เป็นไงป้าอุ่นทำข้าวต้มให้กินอร่อยไหมวันนี้
อืม
<laughs> ผสมให้หลายอย่างเลย บังเอิญเขาก็บ่นโอ้ยเลือดไหลเลือดไหลซับเลือดอยู่แล้วก็เป็นอะไรแล้วก็เลยหยิบแว่นมาใส่เอ้าทำไมเลือดเต็มตัวเลย
อ่า อ่า คือเลือดอาบตัวเลย
ศีรษะแตกเนี่ยแล้วก็เลือดไหล
ศีรษะแตกเลยเพราะว่าหัวไปฟาดพื้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็เลยทำไมเลือดมันเยอะขนาดนี้
นี่เรื่องนี้สะเทือนใจหลายๆคนนะคะเพราะมีคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุเหมือนกันหรือแม้กระทั่งตัวเองก็มีอายุ
ครับ ใช่ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นง่ายๆผู้สูงอายุต้องระวังนิดนึง
ใครๆก็เกิดขึ้นได้แล้วกันเนาะไม่เลือกเพศเลือกวัย
ครับแล้วก็เลยรีบวิ่งเดินเข้าไปช่วยซับเลือดให้แล้วก็พานั่งก่อนนะครับ พานั่งพื้นแล้วก็ซับเลือดหาก็ตกใจเหมือนกันทำอะไรไม่ถูก
ตอนนั้นเวลาประมาณกี่โมงคะ
ประมาณ สองทุ่มครึ่ง
โอ
ถ้าเอาที่เห็นนะก็ลงมาสองทุ่มกว่าๆนิดนึง
้ อืม
ก็เลยพามานั่งตรงบันไดแล้วก็เลยไม่อยากให้เขายืนนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เลยนั่งไปสักพักก็เหมือนกับว่าเขาก็ เหมือนพูดสับสน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวเริ่มไม่มีแรงละมือไม่มีแรงขาไม่แรงก็ ให้เขานั่งพิง กำแพง
จนอาการ
นั่งตรง
ไม่น่าจะสู้ดีแล้ว
ไม่น่าจะสู้ดีแล้วเหมือนคนกำลังกึ่งจะแบบหมดสติกึ่งมีสติอะไรอย่างเงี้ยกึ่งเมามามึนมึนมึนอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดสับสนพูดสับสนนะ
อืม มึนๆแล้วก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็นั่งอยู่ให้นั่งตรงๆยังนั่งไม่ไหวแล้วแบบ
โอ้โหตัวเอียง
มือ เริ่มไม่มีแรงขาแล้วก็เลยตกใจก็เลยรีบวิ่งขึ้นไป โทรศัพท์ว่าจะให้ลงมาหาแม่ข้างล่าง
อ๋อ
<laughs> ก็โทรมาก็ไม่รับสาย <laughs> พอเปิดไฟคือข้างบนก็เปิดไฟมันสลัวไม่มองไม่เห็นครับ
ค่ะ
ก็เลยเปิดไฟ พอเปิดไฟมาก็ตกใจทำไมเลือดกองเต็มพื้นเลย
คือยังไม่เปิดไฟ
ยังไม่เปิด
และยังไม่เห็นว่าเลือดมันเยอะขนาดนี้
ไม่ เห็นไม่เยอะ
ก็ไม่น่าล่ะถึงได้ให้พ่อยังนั่งอยู่เป็นดิฉันเห็นเลือดขนาดนี้ดิฉันพุ่งไปโรงพยาบาลแล้ว
เพราะ ไม่ ไม่รู้เฮ้ยไม่รู้ก็เลยเปิดไฟขึ้นไปดู
โอ้โห คือยังไม่เห็นเลือด
ตกตกคือเปิดไฟมาคือเพื่อจะโทรศัพท์ลงมาหาแม่ข้างล่างให้ขึ้นมาช่วยกันหน่อย
แล้วก็ช่วยกันหามพ่อไปส่งโรงพยาบาล
พอเปิดไฟก็ตกใจแล้วเฮ้ยทำไมเลือดมันกองพื้นเต็มไปหมด
เฮ้ยลืมถามแล้วโยมพ่ออายุเท่าไหร่คะตอนนี้
เยอะขนาด 77ได้
โอ้โห
ครับ 77 78 เท่านี้ครับ
อันตรายมากเลยนะคะ77 แล้ว
ใช่ก็เลย
พอไปส่งที่โรงพยาบาลปุ๊บ
ลงมาก่อนรีบวิ่งลงมาก่อนบอกแม่ช่วยกันมาดูข้างบนหน่อยเขาเป็นอะไรเป็นอะไร
อ๋อ
<laughs> บอกโอ้ยป้าล้มหัวแตกเลือดเต็มเลยขึ้นมาดูกันหน่อย
อืม
เขาก็เลยวิ่งขึ้นมาดูกันก็บอกว่าก็เลยบอกแม่ครับว่า เอาช่วยกันพยุง ลุงมันไหวนะแบกกันสองคนก็บอกโอ้ย
ค่ะ
หลวงพ่อก็แบกไม่ไหว
งั้นเดี๋ยวตัดช็อตไปที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าก็คือพี่เลี้ยงพาไปที่โรงพยาบาลเลยใช่ไหมเลือดก็เต็มตัวกันทั้งคู่เลยใช่ไหม
ครับ ครับ ก็คือไม่ไหวก็เลยตามรถ ฉุกเฉินนะครับกรมการแพทย์ฉุกเฉิน
อ๋อเรียก ambulance มา
เรียกมานะครับก็
ค่ะ แล้วพอคุณหมอได้ดูอาการแล้วคุณหมอบอกว่าไงบ้าง
ขึ้นเปลแล้วก็มัดลงเปลแล้วเข้าโรงพยาบาลเลย
เดี๋ยวคุณหมอว่าไงบ้างอะคะ
<laughs> ก็คือพอเข้าโรงพยาบาลก็ไปที่ธนบุรีนะครับ
ก็คือพักอยู่ทางฝั่งธน
ก็รีบเข้าเลยเพราะว่าตอนนั้นถึงโรงพยาบาลประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ อันนี้นับว่าช้าอยู่ไหมคะ
ก็ ถือว่าเร็ว เพราะว่าปกติถ้าคนสูงอายุล้มเนี่ยถ้าไม่เกิน4
อืม
ชั่วโมงเนี่ยยังพอซ่อมอะไรได้ทัน
อ่า
แต่ถ้าเกิน4 ชั่วโมงเนี่ยอาการหนักเพราะว่า อาจจะต้องใช้วิธีฉีดสลายริ่มเลือด เพื่อที่จะแก้ปัญหานะครับเพราะว่า
อืม
แต่ว่านี่ไปเร็วนิดนึงก็เป็นอานุภาพบุญ
ใช่
ของหลวงปู่นะครับ
คือได้ข่าวก็คือคุณพ่อเป็นเส้นเลือดในสมองตีบด้วยเลย
ตอนนั้นเข้าห้องฉุกเฉินเย็บก่อน8 เข็มนะครับ
ค่ะ โอ้โห8 เข็ม
ล้มไปนี่คือ8 เข็มหน้าซีดละ
อ่าฮะ
มือขาไม่มีแรงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ คือตอนนั้นก็ใจแป้วละเพราะว่าเหมือนกลัวเพราะว่าเราได้ยินมาเยอะว่าคนสูงอายุล้มเนี่ยอัมพฤกษ์อัมพาตกลัวละ
อืม
เพราะว่ามือขาเนี่ยแบบไม่มีแรง แต่พอเริ่มเย็บไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยมีสติเริ่มพอคุยรู้เรื่องมากขึ้นแต่ว่า คือเหมือนปากเบี้ยวอ่ะ ปากเบี้ยวแล้วก็ลิ้นไก่แข็งคุยเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ
อืม โหนี่ออกแนวอัมพฤกษ์นิดๆแล้วนะ
ตอนนั้นก็กลัวแล้วว่ากูจะไปขนาดไหนเนี่ย
เสียวมากเลย อ่า
นะครับก็นึกถึง หลวงปู่นะครับขอพึ่งบารมีหลวงปู่ คุ้มครองหน่อย
อืมและตัดช็อตไปที่หลวงพี่ก็คือหลวงพี่กำลังทำอะไรอยู่คะณวินาทีที่ฝั่งนี้กำลังโอ้โหซับเลือดกำลังส่งลูกหลวงพี่ทำอะไรอยู่เจ้าคะ
นะครับช่วยคุ้มครอง
ไปนำสวดมาจากที่ตลาดไทย
คือ ภาพคนละขั้วกันเลยนะคะฝั่งนี้กำลังโอ้
พอดีไม่รู้ไม่ทราบ
ยพ่อทำไงเสร็จปุ๊บฝั่งนี้เอวัง
มาทราบอีกวันหนึ่ง มาทราบอีกวันหนึ่ง
อ๋อเพิ่งมาทราบข่าวอีกวันหนึ่งเหรอเจ้าคะ
ใช่วันอังคารที่5ถึงจะทราบ
โอ้วันต่อมาเพิ่งจะมาทราบหลวงพี่
5เมษายน
คือบังเอิญโทรวันนั้นแล้วหลวงพี่ปิด
ตกใจไหม
ก็
มือถือ
อ๋อ ก็สวดธรรมจักรอยู่ก็เลยปิด
ไม่โทรหลัง
เลยต้องขอ
เครื่อง
4 ทุ่มแล้วไง
บุญบารมีหลวงปู่คุ้มครองช่วย
อ่า
โทรหลัง4 ทุ่มแล้วก็เลยวันอังคารที่5 เมษายนก็เลยไปเยี่ยม
ครับแล้วก็เลยติดต่อที่ได้ช่วงเช้า
นิมนต์พระอาจารย์พระมหาสุทัศน์ไปเยี่ยมด้วย
อืม
จริงๆพอไปเยี่ยมก็อาเจกกับโกน้องพ่อเนี่ยก็มากันเป็น10 คนเลย
มากันพร้อมหน้าเลย
แล้วก็ ถามก็รู้สึกอาการจะเป็นอัมพฤกษ์แล้วล่ะเพราะว่า
โอ้
พูดไม่ได้แล้วเรื่องการบังคับเรื่องปากเนี่ยไม่ได้
เพราะว่า หมอบอกแล้วครับว่าพ่อคุณเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้ว
เป็นแล้ว
อุ๊ย
เขาพูดอย่างนี้เลยตอนที่เข้าห้องเอ็กซเรย์สมองเนี่ย
ตายละ พี่ใจเสีย
สมอง
หลัง
เลยไหม
ตีบที่ส่วนขวาใช่ไหม
จากเย็บ 8 เข็ม ครับแล้วก็
พี่ใจเสียเลยไหมตอนนั้น
สมองตีบฝั่งขวาใจเสียแล้วตอนแรกก็เลยเอ้ย
อ๋อ
แต่คือชื่นใจมานิดนึงคือมือขามีแรงขยับได้
อ๋อก็คือเป็นแค่เรื่อง
อย่างน้อยถ้าหายก็น่าจะพอเดินได้แต่ว่าปากเบี้ยว
อ๋อแค่ปาก
ลิ้นไก่แข็งพูดไม่ได้
พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็กินอาหารทางปากไม่ได้
คือพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย ความคิดสับสนเนี่ยเรากลัวอย่างนี้แล้ว
ต้องให้อาหารทางจมูก
มันเราไม่รู้อาการจะหยุดอยู่แค่ไหนไง อันนั้นแต่ว่า
ต้องให้อาหารทางจมูก
อืม
หมอเขาบอกแล้วพ่อคุณเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาพูด
แล้ว
ก็คือเป็นแล้ว
เลยตอนสแกนสมองเสร็จ
ระหว่างนั้น หลวงพี่ทำยังไงดีแก้ปัญหาไงดี
นี่ก็สวดธรรมจักรดีๆแล้วก็ไปเยี่ยมแล้วก็ ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วนะ
เออ
ก็สวดธรรมจักรอย่างเดียวช่วงนี้เพราะที่ผ่านมาที่สวดธรรมจักรมันก็ได้ผลหลายเรื่องแล้ว หลายๆเรื่องก็วันเดียวได้ผลเลย
เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะที่เจดีนะ
เจ้าค่ะ
ต้องแล้วก็ไปเยี่ยมหลวงพี่มหาสุรัตน์แล้วก็เอาลำโพงสวดธรรมจักรไปเปิดในห้อง ICU
โอ้
แล้วก็
เอาเสียงธรรมจักรกล่อมคุณพ่อตลอดเวลา อ๋อแบบนี้เลยนี่ได้ในรูปนี้โอ้นิยมพ่อดู อาการเนี่ยคือดูน่าจะสาหัสอยู่นะคะถ้าเป็นทางโลกถ้าเป็นคนอื่นที่เขาไม่รู้จักธรรมะไม่รู้จักบุญก็คงจะแบบโอ้โห
เพราะว่าให้อาหารทางเจ้าสายทางจมูกครับ แล้วปัสสาวะก็
ปากกินไม่ได้
แล้วจู่ๆเกิดอานุภาพอัศจรรย์ในวันที่เท่าไหร่เจ้าคะ
ประมาณ
มันต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยคือว่าตอนแรก พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ค่อยๆพูดชัดขึ้นทีละนิดทีละนิด แต่ว่าเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยนะมีความเปลี่ยนแปลง
เป็นแบบฉับไว
ไวเร็วมาก
ทุกวันเลยเหรอ
อย่างที่เนี่ยพอมาเยี่ยมวันนี้พรุ่งนี้มาเยี่ยม คือจะไม่เหมือนเดิมภาพไม่เหมือนเดิม
คือกำลังงงว่าสภาพ คือดูแต่ละคนอายุ77แล้วนะคะแล้วล้มแรงขนาดนี้แต่สามารถ
แล้วก็มีวันหนึ่งก็เชิญโยมพี่นันจะเชิญโยมพี่นัน
เจ้าค่ะ
มาด้วย
วันพฤหัสก็เดินได้ครับ
เชิญโยมพี่นันมาวัน
สวัสดีค่ะมาเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นันหน่อยนะคะ พี่นันวันนั้นเห็นโยมพ่อใช่ไหมคะ
อยู่ ICU อยู่กำลังจะย้ายห้อง
วันนั้นพอดีหลวงพี่โทรมาตอนเช้าหลวงพี่ก็บอกว่าเล่าให้ฟังว่าโยมพ่อท่าน ล้ม แล้วก็ รู้สึกว่าจะอาการสาหัสแล้วก็อยู่ ICU ความที่เราเคยอยู่โรงพยาบาลพอฟังแล้วว่าอยู่ ICU ก็คืออาการ
เคยเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาล
สิ่งนี้ก็คือเราเห็นเราได้คิดว่าอย่างนี้ก็คือถ้าเราได้ไปเยี่ยมเราก็จะเอาบุญไปฝาก ก็คิดในใจอย่างนี้เพราะว่าเมื่อตอนที่ ได้อยู่กับคุณแม่ได้อยู่กับคนแก่หรือได้อยู่กับคนป่วยทั่วไปเนี่ยเราก็จะ เล่าถึงเรื่องบุญแล้วก็เอาบุญไปฝากแล้วก็สัมผัสมือสัมผัสตัวแล้วก็พูดที่หูท่านบ่อยๆอ่ะว่า สัมมาอรหังนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นท็อป 10 ของ สวดธรรมจักร ก็เลยไปกับหลวงพี่พอไปกับหลวงพี่
ตอนหลวงพี่ไปเยี่ยมวันที่พุธที่ 26 เมษายน
ค่ะ ค่ะก็ตอนนั้นก็ยังอยู่ใน ICU อยู่พอไปถึงค่ะพอไปถึงที่โรงพยาบาลปุ๊บเนี่ย มันเปลี่ยนภาพในใจหมดเลยอะว่านี่คือคนมีบุญ คนมีบุญจริงๆเลยนะเพราะว่าท่านนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยท่านนอนอยู่ที่เตียง ICU อะมันเหมือนกับไม่ได้หนักมากแล้วก็เสียงที่ได้ยินครั้งแรกก็คือเสียงสวดธรรมจักรอะท่านจะเปิดไว้ในห้องตลอดเลยเพราะจริงๆเนี้ยถ้าไม่ใช่เรื่องบุญนะคะปกติแล้วทางโรงพยาบาลเขาไม่แนะนำให้เปิดไม่แนะนำให้ใช้เสียงคลื่นอะไรทั้งหมดอ่ะเพื่อเป็นการมันจะรบกวนในสิ่งที่อยู่ใน เครื่องมือแพทย์อะทั้งหมดอะ ก็เลยพอไปเห็นนี้ก็เลยบอกหลวงพี่ว่ามั่นใจนะว่าโยมพ่อจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยแนะนำให้หลวงพี่เนี่ย สัมผัสกับโยมพ่อบ่อยๆก็หลวงพี่ก็นวดข้างหลังท่านบ้างแล้วก็ฟังเสียงสวดธรรมจักรแล้วท่านก็จะบอกว่าให้แกะมือแกะมือออกแกะมือออกท่านจะลุกไปห้องน้ำ
คือเขาผูกข้อมือไว้
ผูกข้อมือไว้อะ
กับเตียงเนื่องจากว่าเดี๋ยวมือไปปัดโดนสาย
ทีนี้ เพราะว่า กลัวมาดึงสายดึงอะไรอ่ะท่านก็
แล้วมันลงมาหาลงปอดจะเรื่องใหญ่
ค่ะท่านก็ยังพูดสับสนบ้างว่าให้แกะมือนะท่านจะลุกไปฉี่ไปอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบมันเหมือนกำลังวุ่นวายอยู่เงี้ยแต่จริงๆแล้วพอสักพักหนึ่งพอสัมผัสมือสัมผัสแล้วก็บอกป้านี่พาลูกชายมาเยี่ยมนะก็คุยกับท่านอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งท่านก็เหมือนเผลอหลับก็นอนกลนนิดนึงเราก็บอกหลวงพี่หลวงพี่ต้องมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วหลวงพี่ก็ปรึกษากับโยมว่า พี่นันเราจะย้ายพ่อไปอยู่ที่ใกล้ๆวัดพระธรรมกายไหมโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ดีไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยืแนะนำหลวงพี่ว่าหลวงพี่ไม่ควรย้ายหลวงพี่ไม่ควรย้ายเลยแต่หลวงพี่ต้องมาเยี่ยม
อ ม
โยมพ่อบ่อยๆมาเยี่ยมทุกวันแล้วพอเสร็จกิจหลวงพี่ก็มาเยี่ยมเลยมาเยี่ยมเลยแล้วการที่หลวงพี่มาโยมพ่อได้เห็นแล้วได้ฟังเนี่ยคือถ้าหลวงพี่ไปปุ๊บได้มีเสียงธรรมจักรปุ๊บมันจะเข้ากันเลยอ่ะกับพระกับสวดเงี้ยมันเหมือนจิตใจของโยมพ่อก็คล้อยไปตามนั้นน่ะบุญมันกระแสบุญมันก็จะหลั่งไหลเลยอาการก็จะดีขึ้นดีขึ้นพอวันรุ่งขึ้นถามว่า
อืม อ่า อื ม
โยมพี่หลวงพี่โยมพ่อเป็นไงบ้างหลวงพี่บอกดีขึ้นอัศจรรย์เลยดีขึ้นอัศจรรย์เลย
โอ้โหสาธ
เรา ก็นึกในใจนะว่า
ุ
สิ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมาจากบุญล้วนๆเลยอะนะคะตอนนี้บุญสวดธรรมจักรเนี่ยเร็วแรงเพราะนั่นจะส่งผลและอย่างหนึ่งก็คือท่านเนี่ยเป็น พ่อที่น่าสรรเสริญก็คือท่านมีลูกเป็นพระลูกชายเนี่ย
อ่า
มันจะส่งผลเร็วมากๆเลย
อืม
อันนี้ขอแนะนำไว้ด้วยนะคะแล้วถ้าตอนนี้ใครที่ มีคนป่วยมีคนแก่มีพ่อมีแม่อยู่ว่าถ้าเราไม่มีเวลาเราเปิดให้ท่านฟัง
อ่า
พอท่านฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆปุ๊บเนี่ยใจมันจะนุ่มใจมันจะสบายท่านจะแบบเหมือนจะได้พักผ่อนไปในตัวด้วยค่ะทำให้มีความสุขนะคะ ก็เท่าที่ไปค่ะ
โอเค ค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่นันด้วยนะคะ
ก็ตอนที่โยมพี่นันมาเยี่ยมตอนนั้น ย้ายจาก ICU ไปห้องเดียวเนี่ย
เจ้าค่ะ
ยังขยับตัวเองไม่ได้ต้องมีพยาบาลช่วยขยับตัวให้แต่พอวันต่อมาหลวงพี่คือภาพจะเปลี่ยนไปแล้วพอมาอีกวันหนึ่งก็นั่งได้แล้วอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
คือมันทำให้เราตามภาพเนี่ยไม่ทัน
นั่งได้เลยในวันที่
ใช่ นั่งได้แล้วแต่ว่า
วันกี่วันเจ้าคะ
อีกวันหนึ่งวันที่27มั้งน่าจะนั่งได้แล้วพอโยมพี่นันไปวันที่26ใช่ไหมพุธที่ 26 24วันจันทร์
เดี๋ยวนะ เกิดเรื่องวันที่ 24 27
24
นั่งได้
เออใช่ใช่
เดี๋ยว5 วันนี่นะคะหลวงพี่
แต่
อัศจรรย์มาก
ว่าสายยางที่ให้อาหารยังอยู่ที่จมูกอยู่เลย
อ๋อก็คือยังให้อาหารทางสายยางอยู่แล้วอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ใช่ ทางจมูกนี้ แล้วโยมพ่อก็รู้สึกรำคาญมันหิวอยากจะทานทางปากเองพออีกวันหนึ่งก็ทานได้เลย
ฮะ
<laughs> อย่างเงี้ย
อีกวันหนึ่งคือฟักออกเสร็จปุ๊บคว้าน่องไก่กิน
ใช่
อะไรอย่างนั้นเลยเหรอเจ้าคะ
อาจจะไม่ถึงขนาดน่องไก่มั้ง
อ๋อก็ไม่ขนาดนั้นเลยไหมคะ
เร็วเร็วครับ
อ๋อประมาณนั้นเลยใช่ไหมคะ
อยู่ประมาณ4-5 วันก็เคี้ยว
แล้วก็พูดก็เริ่มชัด
ฮะ
ครับ4 วันก็เดินเดินได้แล้ว
ตัดภาพกลับไปเมื่อ
5 วันก็ทานได้เลยทางปากเลย
7 วันที่แล้ว ลิ้นแข็งอยู่เลย
แล้วก็
ใช่
ใช่พูดไม่ชัดไม่รู้เรื่องก็พูดชัดแล้วก็
ตอนนี้พูดชัดแล้ว
ใช่แล้วก็
ตอนนี้พูดชัด
ทานอาหารได้
อันนี้คือภาพยังไม่ปัจจุบันใช่ไหมคะ
ยังอยู่โรงพยาบาล
ตอนนี้คือตอนที่สมอง
อ๋อตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล
มาถึงบ้านแล้วครับอยู่พักฟื้นที่บ้านแล้ว
ยังสับสนอยู่ สังเกตเห็นไหมยังให้อาหารทางจมูกอยู่เลย
อ๋อนี่ไงแผลศีรษะตรงนี้นะคะ
ให้อาหารทางจมูกยังกินไม่ได้นะตอนแรกให้นมดื่มก็จะสำลักก็เล
โอ้ คือทุกวันนี้อีกนิดก็จะบุฟเฟ่หมูกระทะแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ยยังไม่ให้ดื่ม
<laughs>
แล้วก็
คือหายเร็วเป็นอัศจรรย์มากเลยหลวงพี่คิดว่าในเรื่องของบุญเนี่ยแบบช่วยโยมพ่อยังไงได้บ้าง
แล้ว ใช่ก็เรื่องสวดธรรมจักรชื่อหลวงพี่ก็มาสวดเนี่ยพออยู่วัดแล้วก็สวดธรรมจักรที่เจดีย์แล้วพอไปก็ให้เปิดลำโพงสวดธรรมจักรทีนี้ตอนนี้ยังสมองยังสับสนอยู่เนื่องจากว่าโยมพ่อพี่ปกติเป็นคนไม่ใช้โทรศัพท์เลย
อ๋อ
แล้วก็อยู่วันนั้นก็เอาขอโทรศัพท์หลวงพี่ หลวงพี่ก็งงโทรศัพท์พี่บอกจะกดโทรหาใครก็ไม่รู้
แล้วค่ะ อันน่ะ
แล้วก็กดเล่นเหมือนเด็กเลยสมองยัง
อ๋อ
สับสนเหมือนเด็กอยู่
เหมือนอยากกลับไปเป็นเด็กบ้าง
ใช่แล้วอารมณ์ตอนนี้ยังหงุดหงิด
อืม
โมโหพยาบาลบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อ๋อ
พอมาอีกวันหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่ง
นี่ก็คือ
ก็ตอนมากับคุณวันเพ็ญเนี่ยก็ไปเยี่ยมโยมพ่อหลวงพี่ด้วย
อารมณ์ดี เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
วันน่าจะวันที่30อาทิตย์ที่30เมษายน
อืม
พอไปเยี่ยมก็คุยจากอารมณ์ดีก็กลายอารมณ์ดีคุยเรื่องธรรมะเรื่องสวดธรรมจักรนี่จริงโยมพ่อไม่ค่อยได้มาวัดเท่าไหร่หรอก
อื
คุยเรื่องธรรมะเรื่องสวดธรรมจักร
อืมก็คือทุกวันนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่แต่ว่าอาการดีขึ้น
เนี่ย ใช่ใช่แล้ว
อัมพฤกษ์นี่คือหายแล้ว
วันที่หายแล้ว
คือตอนนี้ก็พูดชัดแต่ว่า
กล้ามเนื้อมือขาอ๋อยังไม่ 100%
อาจจะไม่ถึง 100% ใช่เดิน เดินเร็วมาก <laughs> เดินเร็วตกใจเลย
แต่ คือมันอัศจรรย์มากจริงๆเหมือนอย่างญาติหนูเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนยันทุกวันนี้หลายสิบปีก็ยังนอนอยู่ที่เตียงเหมือนเดิมคือแถมเพิ่มเติมด้วยแผลกดทับ
เดินเดินเร็ว
<laughs> แล้วก็โรคเบาหวานมาอีกคือนี่77จริงเนี่ยเจ้าคะ
แล้ววันที่1ยังทำงานอยู่เลยเนี่ย
อืม
ทำงานอยู่วันที่1พฤษภาก็กลับบ้าน
ฮะ
ออกจากโรงพยาบาลมาถึงทำงานเลย <laughs> เพราะเป็น
อ๋อ อ๋อนี่คือทุกวันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ใช่เป็นผู้สอบ
อ๋อ
วันที่ 1พฤษภา
บัญชี งานค้างอยู่ว่าช่วงนี้ใกล้ปิดบัญชีด้วยพฤษภา
เดี๋ยวนะ 77
ของกรมสรรพากร
ยังปิดงบกันอยู่โอ้โห
ใช่เพราะ ว่า
ยังทำงานได้
เป็นวัยเป็นวัยเกษียณที่เฟี้ยวฟ้าวมาก
เซ็น auditor ไม่มีใครทำแทนได้ต้องเซ็นคนเดียวแล้วไปเช่าคนเดียว
โอ้โห
ไม่มีใครเซ็นแทนได้ด้วย
นี่สุดยอด
มาถึงก็
แล้วก็
จริงๆนะคะ
มาเคลียร์งานเองต่อจนจบ
มันมีเรื่องอัศจรรย์อยู่เรื่องหนึ่งคือวันที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลกับคุณวันเพ็ญเนี่ยพยาบาลก็เอาค่าใช้จ่ายมาให้ดู120,000นะ นี้ปรากฏว่าช่วงนี้มันมีกฎหมายใหม่ออกมาเพิ่งออกเดือนเมษายนนี่เองลองไปศึกษาดูนะเผื่อใครอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือป่วยฉุกเฉินกรณีที่เสี่ยงต่อชีวิตเนี่ย
ยังไงเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืม
เฉียบพลันเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ย ฟรี3 วัน72 ชั่วโมง
อ๋อ
ปรากฏจาก120,000เหลือ60,000
อืมก็คือ
ค่าใช้จ่ายลดลงไปครึ่ง
เลือก
ฟรี3 วันนะ 72 ชั่วโมง
วันอุบัติเหตุได้ดีนะคะ <laughs> ก็คือไปป่วยปุ๊บได้ลดค่าใช้จ่ายปั๊บแต่ถ้าเลือกได้ไม่ป่วยดีกว่าจริงไหมคะจริงนะคะก็คือนี่เป็นอานุภาพสวดธรรมจักรที่อัศจรรย์นะคะโดยพระอาจารย์นะคะหลวงพี่เลยแล้วก็น้องโยมน้องชายเลยนะคะ
ใช่
ครับแล้วก็คุณพ่อจริงๆถ้ามีโอกาสมาวัดก็จะมาสวดธรรมจักรที่น่าจะดี
มาแล้ว
เคยมาครับมาก็สวด
มาแต่ก็ไม่บ่อย
มาต้นเดือนแล้วนะครับ
ก็มา
วันนี้
มา
บ้าง
มาด้วยหรือเปล่าเจ้าคะ
วันนี้พักฟื้นอยู่
วันนี้ไม่มา
อ๋อวันนี้พักฟื้นบ้าง
เอามาก็จะชวนไปสวดที่หน้ามหาธรรมกายเจดีย์ชั่วโมง
วันนี้ ทุกคนลุ้นเลยโยมพ่ออยู่ไหน
ครับให้กลับบ้าน
<laughs> อ๋อยังไม่ได้มาอยู่ที่บ้านนะคะโหสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับเคสนี้นะคะก็
นอก
ยังก็กราบอนุโมทนาบุญด้วยนะเจ้าค่ะ
จากเรื่องการสวดธรรมจักรแล้วทำให้ร่ำรวยหายป่วยเนี่ยที่ว่า
เป็นเพราะอะไรเจ้าคะ
ถ้าอย่างตัวเองเนี่ยนะ บางทีจะแก้เรื่องนิสัยก็ยังได้ด้วยนะ
ยังไงเจ้าคะ
หรือสิ่งที่เรา รู้สึกว่าเคยเจอที่ผ่านมาไม่ดีไม่อยากเจอเราอธิษฐานใหม่ได้อย่างสมมติว่า เราอธิษฐานว่าขอให้ พบปะเจอแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่พึงปรารถนา มันจะเปลี่ยนเราเลยสมมติแต่ก่อนเนี่ยเราจะเดี๋ยวจะเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำให้เราหงุดหงิดทำให้ คนนู้น คิดพูดทำให้เราหงุดหงิดเนี่ยตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นทำให้คนแบบรู้สึก พูดหรือทำให้เราสบายใจคือหลวงพี่อาจจะมีปัญหาเรื่องวิบากกรรมก็ได้เพราะว่า
ไม่หรอกเจ้าค่ะทุกคนในที่นี้ก็น่าจะเป็นเจ้าค่ะ
มักจะเจอคนแบบมาว่ามาตำหนิอะไรเงี้ยค่อนข้างอยู่เรื่อยๆนะผ่านในกุฏิบ้างที่นู่นที่นี่บ้างเราก็คิดว่าสงสัยเป็นวิบากกรรมเราว่าตอนเด็กเราเคยไปว่า
อืม
พนักงานที่บ้านที่แต่ก่อนจะมีพนักงานมีลูกจ้างไงบางทีเราคิดว่าคงเป็นวิบากกรรมเรา
แต่หนูว่าหลายๆคนก็เป็นหนูก็เคยเป็น
แล้วก็สังเกตจาก ฟันเรามันไม่ค่อยสวยไม่ค่อย
อืม
แบบฟันเหลืองฟันเกก็คิดว่าคงเป็นวิบากกรรมเราแต่พออธิษฐานปุ๊บเนี่ยมันเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละน้อยคือเริ่มเจอสิ่งที่ดีมากขึ้น
แล้วหลวงพี่อธิษฐานยังไงเจ้าคะ อืม อ่า
จริงๆหลวงพี่อยู่วัดเนี่ยอุปสรรคเยอะมากเลย
อืม
แค่เคยบางช่วงก็แทบจะบางทีอยู่ไม่ไหวเพราะเขาค่อนข้างบ่อย
เจ้าค่ะ
แต่พอหลังจากที่ไปสวดธรรมจักรที่เจดีย์แล้วอธิษฐานรู้สึกว่ามันเริ่มเจอสิ่งที่ดีทำให้เรื่องเจอเรื่องที่ทำให้เราสบายใจมากขึ้น
อ่า
ใช่แล้วบางอย่างมันจะไปส่วนหนึ่งจะไปแก้ที่นิสัยเราก่อนด้วยเพื่อให้สร้างบุญใหม่เพราะนิสัยเราเนี่ย มันเกิดจากบุญแล้วก็วิบากกรรมที่เราทำมาเนี่ย มันทำให้เรามีนิสัยแบบนี้เพื่อที่จะไป
เจ้าค่ะ
นิสัยแบบนี้ก็จะทำให้เราไปสร้างบุญหรือวิบากกรรมใหม่อีก นะแต่คำอธิษฐานของเราอ่ะมันจะไปเปลี่ยนนิสัยเราขึ้นอยู่กับเราอธิษฐานแบบไหนนะ
เจ้าค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนสมมติว่าเปลี่ยนให้เราเป็นคนอารมณ์เย็นมากขึ้นหรือว่าการพูดน่ะ ดีขึ้น อย่างแต่ก่อนพี่จะไม่เคยรู้เลยนะว่า ไม่เคยสังเกตคนสังเกตไม่ออกเลยว่าคนเนี่ยพูดอย่างนี้คิดอย่างนี้ทำสีหน้าแบบนี้เนี่ยอารมณ์เขาเป็นยังไงแต่นี้ทำไมมันเกิดขึ้นเองก็ไม่รู้เราจะวิเคราะห์คนออกเลยว่าอ๋อคนนี้เขากำลังอารมณ์แบบนี้อยู่จากคำพูดจากสีหน้าจากการเขียนเขาแบบนี้เดี๋ยวนี้มันมองออกแต่ก่อนเราถึงไม่รู้ว่าทำไมเราไปสะดุดใคร
อืม
คนอื่นบางทีไม่ชอบตอนนี้เลยเริ่มมีคน คุยกับเรามากขึ้นอย่างเงี้ยพี่ว่าลองดูนะเราก็อธิษฐานแล้วมันจะไปแก้
อืม
วิบากกรรมเราได้แก้วิสัยเราได้แล้วก็ในช่วงที่โยมพ่อพี่ป่วยเนี่ยพอดีก็ได้ปรึกษากับโยมพี่เปิ้ลเพราะว่าโยมพี่เปิ้ลได้ดูแล
โอ้ ได้
คุณพ่อตอนป่วยนะแล้วก็
ซึ่งจะเป็นเคสต่อไปด้วย
ใช่ แล้วพี่เปิ้ลก็จะมาเล่าให้ฟังว่าตอนดูแลคุณพ่อที่ป่วยเป็นยังไงสวดธรรมจักรปล่อยปลา ก็ได้คุยกัน
อื
อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวโยมพี่เปิ้ลจะได้มาต่อนะตอนนี้อุทัยวันทองนพเก้านะ
ม ก็เรียนเชิญเลยใช่ไหมนะคะไงก็
เราจะได้
เรียน
รู้วิธีการดูแลผู้ป่วยหนัก
อ่า